โอเคครับ สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเรายังอยู่ในนะครับซีรีส์นะครับ 30 Days Healthy Weight Loss Series นะครับ 30 วันที่ท่านจะทำ30 วันที่จะทำให้ท่านหุ่นดี สุขภาพดีตลอดชีวิตแน่นอนนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ นั่นคือเทคนิคการอ่านฉลากโภชนาการ ถ้าท่านอ่านเป็นชีวิตท่านดีแน่นอน เพราะมัน easy แบบง่ายๆนะครับ และต้องบอกงี้ฮะว่า 11 วันที่ผ่านมาถ้าใครยังไม่ได้เรียน ผมขอแนะนำให้ท่านย้อนกลับไปเรียน เพราะมันสำคัญมาก ในทุกๆวันจะมีนะครับภารกิจให้ท่านทำ1อย่าง ซึ่งถ้าท่านทำติดต่อกันมาจนถึงวันที่ 12 เนี่ยผมว่าเริ่มจะเห็นผลแล้ว และถ้าท่านทำจนครบ 30 วัน ผมบอกเลยว่าชีวิตท่านเปลี่ยนไปแน่นอนนะครับ มาดูที่หัวข้อวันที่ 12 กันครับ 3 เทคนิคอ่านฉลากโภชนาการนะครับ ฉลากโภชนาการคืออะไร มันก็คือที่เวลาเราไปกินอะไรก็ตามนะฮะที่มันอยู่ในหีบอยู่ในห่ออยู่ในกล่องเนี่ยนะฮะมันก็จะมีฉลากโภชนาการแปะอยู่นะครับประเทศไทยอาจจะมีไม่ครบทุกอย่างแต่เมืองนอกเขามีเกือบครบนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราควรจะดูอะเราดูอะไรบ้าง อันดับแรกคือให้เราดูขนาดบริโภคนะครับคือใน1ถุงเนี่ย คนส่วนใหญ่จะคิดว่า1ถุงเท่ากับ1หน่วยบริโภคจริงๆไม่ใช่บางที1ถุงเนี่ยนะครับเขาจะเขียนว่า1ถุงเท่ากับ2หน่วยบริโภค หรือ3หน่วยบริโภคหรือ4หน่วยบริโภคหรือ5หน่วยบริโภคนะครับคือจริงๆแล้วก็คือมันเป็นการแนะนำฮะว่าใน1ถุงเนี่ย ท่านควรกินไม่เกิน1หน่วยบริโภคกินเยอะไปมันก็ไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลมีอะไรก็ตามนะครับมันเยอะเกินไปให้กินให้แบ่งกันกินทีละหน่อยนะครับและต่อมาครับ คือบางครั้งเนี่ย อาหารที่เราทานเนี่ยถ้าเราไม่ดูหน่วยบริโภคเนี่ยแล้วเราไปอ่านแคลอรี่เลยหรือไปอ่านสารอาหารเลยเนี่ยเราจะเข้าใจผิดนะครับถ้าเกิดเขาเขียนอันเนี้ยมันมี4หน่วยบริโภคท่านกินไปหมดเลยแต่ท่านนับแค่1หน่วยบริโภคเนี่ยแปลว่าท่านกินแคลอรี่มากกว่าเดิมถึง4เท่าอันนี้อันตรายมากๆนะครับ อันมาต่อมาข้อที่2ครับอันนี้ก็สำคัญครับเช็คปริมาณแคลอรี่นะครับเช็คปริมาณแคลอรี่นะครับคือตัวเรื่องของ แคลอรี่เนี่ยสำคัญมากๆนะครับตอน1หน่วยบริโภคเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลที่แบบเขาเรียกว่าตัวแรกที่ต้องดูนะครับคืออันดับแรกเนี่ยให้ดูหน่วยบริโภคอันดับที่2ให้มาดูแคลอรี่นะครับคือถามว่าเราต้องซีเรียสในการนับแคลอรี่กันแบบจริงจังเลยไหมผมว่าดูคร่าวๆก็พอไม่ต้องไปซีเรียสมากนะฮะแต่ดูคร่าวๆก็พอถ้าท่านอยากจะลดน้ำหนักวันหนึ่งท่านก็ไม่ควรจะกินเกิน 2,000 แคลอรี่หรอกมันเยอะจนเกินไปนะครับสัก 1,500 1,800 อย่างเงี้ยโอกาสที่จะลดน้ำหนักได้ก็เยอะมากกว่าแต่ถ้าท่านกิน 3,000 4,000 มันก็จะยากหน่อยแต่ถ้าท่านออกกำลังกายเยอะนะครับเลือกทานได้ถูกต้องมันก็จะกินได้มากกว่าปกตินิดหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ย เรื่องของแคลอรี่เนี่ยสำคัญมากเพราะนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกอาหารที่แคลอรี่น้อย แต่อิ่มนาน เราก็จะมาดูตรงแคลอรี่นี้ได้นะครับอันที่3ครับให้โฟกัสที่ปริมาณแป้งและน้ำตาลคือจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องดูเนี่ย1คือหน่วยบริโภคเนาะอันที่2คือแคลอรี่อันที่3คือ เขาเรียกว่า macronutrient macronutrient มี3อย่างนะครับนั่นคือโปรตีน นะครับไขมัน แล้วก็คาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตคือแป้งและน้ำตาล3อย่างนี้เราต้องดูว่ามีโปรตีนกี่กรัมมีคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมมีแป้งน้ำตาลกี่กรัมแล้วก็ มีไขมันกี่กรัมและไขมันเป็นไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวมี trans fat หรือเปล่าอันนี้เราต้องดูนะครับคือต้องบอกเลยว่าสิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสมากที่สุดเลยคือปริมาณแป้งและน้ำตาลเลือกแป้งและน้ำตาลให้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับและดูแหล่งชนิดของไขมันด้วยว่าพวกไขมันทรานเนี่ยมันมีแบบเยอะไหมนะฮะหรือว่าไขมันอิ่มตัวมันมีมากเกินไปไหมไขมันอิ่มตัวเนี่ยสามารถทานได้เหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ว่าทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับและเน้นให้เป็นไขมันดีจากธรรมชาติมากกว่านะครับก็เลือกสินค้าครับที่มีเขาเรียกว่าคุณค่าทางโภชนาการสูงเช่นพวกโปรตีนสูงนะใยอาหารสูงวิตามินสูงแร่ธาตุสูงนะครับจะทำให้เราแบบเขาเรียกว่ากินอาหารที่มี nutrient dense หรืออาหารที่มีสารอาหารเข้มข้นลดน้ำหนักและท่านจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างมีสุขภาพดีตลอดชีวิตนั่นเองนะครับสรุปง่ายๆในบทนี้นะฮะอ่านฉลากโภชนาการจนเป็นนิสัย เลือกซื้ออาหารอย่างชาญฉลาดคำนวณปริมาณที่เหมาะสมเน้นของที่มีประโยชน์งดของที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับมันจะช่วยให้ท่านลดน้ำหนักได้แบบ easy easy แล้วมีความสุขเลยนะครับคราวนี้วันที่12ครับผมแนะนำว่าให้ท่านทำตามนี้ครับ1คือดื่มน้ำสะอาดวันละ 8-10 แก้วนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับและควรดื่มตั้งแต่ตื่นมาเลยตื่นมาปุ๊บดื่มเลย1แก้วเดินลงไปข้างล่างก่อนทานอาหารทุกมื้อดื่มเลย1แก้วหลังทานอาหารทุกมื้อดื่มเลย1แก้วก่อนอาบน้ำดื่มเลย1แก้วหลังอาบน้ำดื่มเลย1แก้วแบบนี้วันหนึ่งท่านจะได้10แก้วบวกๆเลยนะครับ10แก้วบวกๆเลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าการดื่มน้ำเนี่ยถ้าดื่มรวดเดียว8แก้วเนี่ยดีสู้ดื่มเฉลี่ยทั้งวันไม่ได้ดังนั้นผมจึงแนะนำให้ท่านดื่มตามเวลาอย่างเงี้ยตื่นมาดื่มเลยก่อนทานอาหารดื่มเลยหลังทานอาหารดื่มเลย อย่างเงี้ยนะก่อนอาบน้ำดื่มเลยหลังอาบน้ำดื่มเลยอย่างนี้มันครบอยู่แล้วนะครับ8แก้ว10แก้วลองดูครับการดื่มน้ำเนี่ยเป็นการช่วยในการกระตุ้นระบบเผาผลาญนะครับทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำมีนวลท่านไม่ต้องกลัวนะว่าดื่มน้ำแล้วจะตัวบวมเพราะท่านดื่มน้ำเปล่าน้ำแร่ชา IF ชา Fuxian นะชาเขียวมัทฉะกาแฟดำพวกนี้ดื่มแล้วตัวไม่บวมนะครับหรือว่าน้ำเปล่าผสมเกลือชมพูเพื่อเอาแมกนีเซียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอย่างนี้ก็ได้เช่นกันหรือน้ำผสม ACV ก็ได้อีกเช่นกันนะครับพวกนี้ดีแล้วก็ไม่หลุด IF ด้วยนั่นเองนะครับก็แนะนำเลยสำหรับวันที่12นะครับสำหรับท่านที่สอบถามมานะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ คลาสเรียนออนไลน์นะครับคลาสใหม่ล่าสุดของผมนะครับลดไขมันทั่วร่างใน 21 วันนะฮะคือถ้าท่านไม่อยากเสียเวลาลองผิดลองถูกแล้วก็อยากที่จะแบบลดสัก5กิโล10กิโลนะครับภายในสัก 1-3 เดือนเนี่ย ผมบอกเลยว่าคลาสเรียนนี้เหมาะโคตรๆนะครับ เพราะว่าออกแบบมาเนี่ยเอาง่ายๆว่ามันทำง่ายจริงๆ มือใหม่ ก็เหมาะกันแบบสุดๆเลย มือกลางมือเก๋าก็เหมาะอีกเช่นกัน หรือเทรนเนอร์ก็เหมาะอีกเช่นกันที่จะเอาไปสอนนักเรียนของท่านทำให้ลูก train ของท่านเนี่ยมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ก็ 3 ปีผมเปิดครั้งเดียวนะครับ คลาสเรียนนี้ยัง active กันอยู่นะครับ รวมทั้งสิ้นมี 40 บทเรียนนะครับ 21 บทเรียนหลักนะครับ ก็เหมาะสำหรับทุกๆคนนะก็ถ้าเกิดท่านสนใจนะฮะผมลดให้ 80% นะครับ ท่านสามารถ add ไปรับราคาพิเศษได้ที่ Line @dr.top store นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันครับ ถ้าท่านไม่สะดวกไม่ซีเรียสเลย แต่ถ้าท่านเขาเรียกว่าอยากจะจริงจังสักครั้ง อยากจะลงทุนสักครั้งกับสุขภาพของท่านน่ะ สุขภาพของท่านราคาเท่าไหร่ ชีวิตของท่านราคาเท่าไหร่ รับรองคลาสเรียนนี้คุ้มค่าแน่นอนนะครับ เริ่มวันนี้สำเร็จวันนี้ เริ่มพรุ่งนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เริ่มครับ โอเคครับ แล้วหวังว่าจะได้เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย